เราก็เลยไป adopt concept เนี่ยครับจากไอแซค อาซิมอฟเป็นนักเขียนนะน่าจะเป็นชาวรัสเซียนะครับกฎข้อที่หนึ่งของหุ่นยนต์เนี่ยที่ไอแซค อาซิมอฟเขาบอกมาก็คือว่าหนึ่งเลยหุ่นยนต์ต้องไม่ทำร้ายมนุษย์ หมายความว่าผู้สร้างหุ่นยนต์เนี่ยหรือผู้สร้าง AI อ่ะจะต้องให้ความสำคัญของการไม่ไปทำร้ายมนุษย์เป็นอันดับแรกนะครับเราก็ไป apply กับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการใช้ข้อมูลที่ต้องมีความปลอดภัยนะครับรวมถึงเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้ AI ของเราอ่ะมีความแฟร์เอ่ออย่างเช่นเขาชอบพูดกันนะครับว่าทำไมเราไปเสนอสินค้านี้กับคนนี้ไอ้อีกกับอีกคนนึงทำไมเขาไม่เห็นนะมันไม่แฟร์อะไรเงี้ยในมุมมองนี้นะครับอันที่สองที่บอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะต้องเชื่อเชื่อฟังคำสั่งมนุษย์ เราก็พลิกไปมุมว่าอ๋องั้นแสดงว่าผู้สร้างหุ่นยนต์เนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อคำตอบของ AI แล้วก็มีความโปร่งใสกับคำตอบนั้นนะครับความรับผิดชอบก็คือ เราสร้าง AI มาทำไมนะ เราต้องการให้มีความ success ทางธุรกิจอย่างไรเหรอ เช่น ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงใจลูกค้ามากขึ้นนะครับ มีจุดวัดที่สนับสนุนได้ว่าใช้ AI แล้วดีขึ้นจริง นี่คือความรับผิดชอบของการสร้างหุ่นยนต์ ส่วนเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่ต้องอธิบายได้ว่าเราสร้างหุ่นยนต์มาได้ยังไง เราเอา Data จากไหน เราใช้อัลกอริทึมอะไรนะครับ แล้วเราตรวจสอบความถูกต้องได้อย่างไร รวมไปถึงการบอกให้ลูกค้ารู้ล่วงหน้าว่านี่เขากำลัง interact กับ AI นะเป็นต้นนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายที่บอกว่าหุ่นยนต์ต้องไม่ทำร้ายตัวเองเนี่ย เราเรามองเป็นอีกมุมหนึ่งครับก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าหุ่นยนต์ต้องไม่ทำร้ายตัวเองในมุมมองของชื่อเสียงของตัวเอง โดยที่ป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาตัวเองไปใช้ในทางที่ผิด